นั้นนะฮะมันก็ได้ชกเจ้าตัว ดานดินนะฮะแล้วมันก็ หายไป จากนั้นอ๋อก็ไม่ได้ลงคลิปมาสามสัปดาห์แล้วนะฮะทุกคน ก็เพิ่งมาลงนะฮะทำเป็นหลายๆเล่มละอันนี้ก็จะเป็นตอนที่ห้าจนถึงตอนที่เจ็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว เจ้าตัวพระเอกมานอนโรงพยาบาลไม่สิ เจ้าตัว อินชินมานอนโรงพยาบาลก็คือตัวปรสิตนั่นแหละแล้วจากนั้นอินชินก็ ออกมา แล้วไอ้เจ้าตัวนักมวยนะฮะมันก็ได้ลากไอ้ตัวนี้มา แล้วก็ได้ลากกล่องมา แล้วมันก็ดื่มน้ำเพื่อเอาพลังฉะนั้นมันก็ได้เข้าเป็นหน่วยพิทักษ์โลกและจักรวาลฉะนั้นมันก็ได้ทำการ ฝึกอย่างหนักนะจนมันได้ไปเจอแม็กซ์นะฮะแม็กก็ยื่นน้ำอะไรให้ไม่รู้ให้มันดื่ม จากนั้น แม็กก็ถามว่ารสชาติเป็นไงบ้างแม็กก็ถามว่าเป็นไงเขาก็บอกว่า ฉันชื่อ ฉันชื่ออีแต่ผมเขียนว่าเขาชื่อ แต่ว่าความจริงเขาชื่อคาร์ฟนะฮะ ชื่อจริงของเขาชื่อ ชื่อจริงของเขาคืออีนะแต่เขาชื่อคาร์ฟ แล้วจากนั้นเจ้าแม็กก็จะทำการเข้าไปใส่กับเขาเนื่องจากเขาเห็นด้านที่เป็นปรสิตจากนั้นแม็กก็ใจเย็นลงเมื่อเขาอธิบายให้ฟังจากนั้น เขาก็ถามว่าในนั้นมีกล่องอะไรจากนั้นพอแม็กได้เห็นเจ้าตัว เจ้าตัวที่ เอาเจ้าตัวนี้มาด้วยเขาก็ทำการชกเข้าอย่างแรงแล้วจากนั้นมันก็ได้อ้วกออกมาจากนั้นมันก็ได้ อ้วกออกมาเป็นเพชรให้เจ้าตัวแม็กเอาไปเพราะว่าตอนนี้มันทดลองตัวเองจนถ้ามันไม่มีเพชรมันก็จะอยู่ได้ แล้วจากนั้นมันก็สร้างให้เจ้าตัว มันก็สร้างให้เจ้าตัว คิงวินกลับมา กลับมามีชีวิต นี่ก็คือหัวใจของแม็กซ์หัวใจของโทนสติ๊กมีสองร่างนะครับ แต่ว่าหัวใจเป็นเหมือนกันหมด หัวใจของซีวี หัวใจของศึก หัวใจของเชน และหัวใจของเกียว แล้วจากนั้นนะฮะเจ้าตัว เจ้าตัวนี้หรือว่า เจ้าตัว ชิน เจ้าตัวคิงวินนะฮะมันก็จะใส่กับแม็กนะฮะแต่ว่า เจ้าตัวแต่ว่า ท่านเนโซโกะก็ได้หยุดไว้ก่อนนะฮะ จากนั้นนะฮะเนโซโกะเนโซโกะก็ได้ แทงเข็มเข้าไปอีกครั้งนะฮะจนเจ้าตัวนี้ที่ชื่อว่าแคน คาน แคท แคทก็ ก็มีคนมาส่งอะไรไม่รู้ให้นะ เดี๋ยวผมมา จากนั้นในตัวนี้นะฮะก็ได้ทำการพังประตูเข้ามา แต่มันก็โดนเจ้า ซีหรือว่าซีหรือว่าแคนนะฮะต่อย แคนะครับ ต่อยเข้าไปจนมันนั้นลาก ตัวออกจากร่างแล้วก็เป็นความว่างเปล่านะฮะ จากนั้นมันก็ได้ ทำการยึดวิญญาณของแคไป แต่ว่ามันก็ได้เจ้าแม็กมาช่วยไว้นะฮะ จนนะฮะเจ้าแคนะฮะอยู่ในร่างครึ่งวิญญาณ ส่วนส่วนแม็กนะฮะก็โดนสถานการณ์ย่ำแย่มาก เขาโดนเขาใช้ท่าโกดแหวก นะฮะ โกดแหลกนะ ส่วนแม็กก็อยู่ในร่างครึ่งวิญญาณก็คือ เจ้าตัวนี้ก็อยู่ในร่างครึ่งวิญญาณ เพราะว่าไม่มีใครกินกันลงนะฮะ อย่างนั้นแม็กก็สถานการณ์ย่ำแย่มากนะเดี๋ยวต่อยซ้ายขวาซ้ายขวาเดี๋ยวสอง แม็กก็อยู่ในสภาพนี้เลยนะฮะ แล้วจากนั้นมันก็โดนเจ้าตัว มันก็โดนเจ้าตัวแคนนะฮะ ต่อยเข้าไปจนมันนะฮะ จนแม็กนะฟื้นพลังได้แล้วก็ต่อยกลับมาแล้วก็จบเล่มนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อี พี เจ็ด จากนั้นนะฮะ เจ้าตัวนี้ก็ได้ต่อยเข้าไปเต็มๆเลยนะฮะ จากนั้นมันก็ได้ใช้พลังนะฮะทำการ แล้วก็ทำการใช้ดาร์กแหลกนะฮะ ส่วนแม็ก แม็กก็โดนเจ้าแคนผลักออกไปนะฮะ อ๋อไม่ใช่แคก จากนั้นเขาก็โดนเจ้าแคกผลักออกไปนะ นอกจากนั้นนะฮะ มันก็เดินเข้ามาโดนต่อยอย่างแรงนะฮะ แต่มันก็ไม่เป็นไร จังหวะที่เจ้านั่นต่อยกับไอ้แคก เจ้าแคกเกอร์อยู่นะฮะ ชื่อเล่นชื่อแคกเกอร์นะในตอนนั้น มันก็ได้เจ้าตัวแม็กนะฮะ ก็ได้เข้าไปหาร่างของเจ้าแคกเกอร์ จากนั้นนะฮะ เขาก็ได้ใช้ท่า Dragon Backhand Dragon Knight Hand แต่มันก็โดนบล็อกเอาไว้ได้นะฮะ จากนั้นเขาก็คิดถึงท่าสิ่งที่โฮสติกบอกว่าสติสติสติโอ้ยสติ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  หายใจเข้า หายใจออก ค่อยลืมตา จากนั้นนะฮะ ดูเหมือนว่าเจ้าตัว เจ้าตัวนะฮะ หรือว่าแม็กซ์นะฮะ ตัวพระเอกแม็กซ์นะฮะ ก็ได้ทำการ ตั้งสติแล้วก็โดนเจ้านี่ต่อยยับเลยนะฮะ แต่เขาก็ไม่เป็นไรนะฮะ แล้วเขาก็ได้ใช้วิญญาณท่านี้มีชื่อว่า Ghost Ghost Hand Black Ghost เอ้ย Blue Ghost นะฮะ แล้วก็ตามท่าเลยนะฮะ ท่านี้ผมตั้งใจวาดมากก็เป็นคนมั่ว โดนเจ้าตัวโดนต่อยยับเลยนะฮะ แล้วก็แม็กซ์นะฮะพอรู้ตัวอีกทีก็หล่นจนหัวทิ่มดินเลยครับ แล้วจากนั้นแม็กซ์นะฮะก็ได้เห็นว่าเจ้านี่โดนจับไปเรียบร้อยแล้วนะ แล้วจากนั้นนะฮะก็ตามไปที่ซีวีนะฮะ ซีวีตัวปลอมนี่คือซีวีตัวจริง ส่วนตัวปลอมนะฮะกำลัง ซีวีก็ไม่ใช่สิไม่ใช่ตัวปลอมซีวีก็ขี่รถออกไปแล้วจากนั้นก็โดนแฟนทิ้ง จากนั้นซีวีก็โกรธมากจนเขาดื่มเหล้าแล้วเขาดื่ม น้ำอะไรสักอย่างนะฮะ ที่ไม่ใช่เหล้าพูดผิดนะ ดื่มสไปซ์แล้วจากนั้นฮะเขาก็ ตัดแฟนของเขาแล้วกำลังจะตัดเจ้านี่นะฮะ แต่ว่าซีวีตัวจริงก็ได้มาช่วยเอาไว้นะฮะ ไม่ใช่สิซีวีก็มาช่วยเอาไว้นะฮะ โอ้โหผมพูดให้ผู้ชมงงมันมีตัวจริงกับตัวปลอมแล้วกันนะให้ดูเอาแล้วกันนะว่าตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัวปลอม จากนั้นนะซีวีกับซีวีก็ได้สู้กันแล้วซีวีบลาบลาบลาจากนั้นซีวีอีกตัวก็ได้เรียกหนอนมานะฮะ จากนั้นมันก็ทำการคาคาบซีวี ลงไปใต้พิภพนะฮะ จากนั้นซีวีก็สู้กับหนอนนั้นนะฮะจนชนะเอามาได้นะ จากนั้นนะครับ จากนั้นนะครับเจ้าซีวีก็ได้ถุยน้ำลายแล้วจากนั้น เจ้าตัวซีวีนะฮะก็ได้รู้ตัวนะฮะแล้วจากนั้นซีวีก็ซัดเหนียวเข้าไปแล้วฮะซัดไม่โดนก็เตะเลยครับจากนั้นซีวีอีกตัวก็ได้ต่อยเข้าไป แล้วจากนั้นฮะ เขาก็ได้ขยายร่างแล้วก็เหยียบซีวีแล้วก็กำลังจะทุบซีวีซีวี ซีวีที่ทนไม่ไหวแล้วก็เลยได้พลังจากใครบางคนนะจากนั้นนะฮะซีวีคนนั้นก็โดนตัดขาเลยนะฮะส่วนซีวีร่างดำมืดนะฮะ ก็ได้ใช้พลังสีฟ้ากับสีแดงนะ จนหัวของไอ้ตัวนั้นขาดครึ่งเลยนะ จากนั้นเจ้าซีวีนะฮะก็วิ่งเข้าไป ซัดอย่างแรงเลยนะฮะ จากนั้นเขาก็ได้ทำการต่อยกันอย่างมึนเมานะ ต่อยเอ้ยไม่สิต่อยกันอย่างเมามัน จากนั้นนะฮะ เจ้าซีวีนะฮะก็ได้กลับร่างนะฮะ ตัดไปที่เกียวเกียวก็อยู่ตามบ้านเขาปกตินะฮะก็ฝึกฟันดาบอะไรไปดื่มชา แล้วจากนั้นก็มีคนเอาเอกสารมาให้เกียวก็คือการเลื่อนขั้นนะฮะ จากนั้นเกียวก็ได้เซ็นสัญญาอินชินก็ด้วย อินชินก็ด้วยแล้วก็ โชนสติ๊กก็ด้วยแม็กก็ด้วย แล้วจากนั้นก็เป็นเชนก็ด้วย จากนั้นที่การแข่งขันนะฮะว่าเขาก็ทำได้หมดเลยทุกคนนะฮะ ส่วนขั้นแรกคือการเตะไม้ขั้นที่สองคือการต่อยคนนะฮะ แล้วก็แม็กนี่น่าจะแรงสุดเลยนะครับ เพราะว่าคนอื่นนี่ต่อยเบาๆนะฮะ นี่คือด่านฝึกฝนนะฮะใครมาถึงก่อนจะจะทำการตีมือนะฮะ จากนั้นนะฮะนี่คือด่านของ นี่คือด่านของซีวีนี่คือด่านของเกียว นี่คือด่านของ โชสติ๊ก ใช่ปะ นี่คือด่านของเชน นี่คือด่านของ อินชิน นี่คือด่านของโชนสติ๊ก นี่คือด่านของแม็กซ์ อินชิน จากนั้นเกียวก็ไปได้นะฮะ จากนั้น ซีวีก็ไปถึงนะฮะ เชน เชนมาถึงก่อนล่วง ส่วนอินชินนะฮะก็เพิ่งงอกแขนมาแล้วก็จับถุง โชนสติ๊กไร้ที่ไร้ที่ตินะฮะแถมโชว์กล้ามด้วยโอ้โหผมว่าอะไรวะเนี่ย จากนั้นนะฮะ จากนั้นนะฮะอ๋อลืมบอกไปที่ทุกคนเห็นในตัวสติ๊กว่ามันใส่ชุดรัดรูปนะฮะ จากนั้นแม็กซ์ก็มาถึงนะฮะ ด่านต่อไปคือการตีบอลนะฮะ ก็คือทุกคนตีได้หมดเลย นะฮะด่านต่อไปก็คือการม้วนตัวศัตรูแล้วขึ้นไป แล้วก็ทุกคนทำได้หมดเลยแม็กก็ทำได้แต่ว่ามันระเบิดออกนะครับโอ้โหเกิน นี่ก็คือคนเจ็บสองคน วันที่ ขั้นที่สิบหก แคน เวลา โชว์สติ๊กนะฮะ เวลาหนึ่งนาทีเจ็บหนึ่งคน ขั้นที่สิบสาม แคนน้อยเวลา ห้านาที ขั้นที่สิบเอ็ด มิกกัน เวลา สอง สองนาทีสามสิบวิ ขั้นที่สิบห้า แคนแคนกลาง เวลาสอง สองนาทีสามสิบวิอันนี้แอบเนียนกินเลือดเขานั่นเนี่ย เกียวนะฮะขั้นที่สิบห้าแคนกลาง เวลาสองนาที แม็กซ์พระเอกของเราเจ็บหนึ่งคนขั้นที่สองใหม่เวลาสองนาที จากนั้นคนอื่นก็ได้ จากนั้นก็มีคนคนหนึ่งมาใส่เหนียวกับคนอื่นคนนี้นะครับจากนั้นเขาก็ทำการมุดเข้าไปจากนั้นเขาเปิดคือคนนั้นเขาก็ดูดเลือดไปเลยแล้วก็จบ อี พี หกนะฮะ อี พี เจ็ด จากนั้นฮะ ก็มีคนลอบโจมตีนะฮะ เจ้าเจ้าตัวนี้นะฮะจากนั้นฮะมันก็ได้เอาถุงศิลามาแล้วตัวนี้ก็เปิดเผยศิลาให้กลายเป็นดาบนะฮะ จากนั้นเจ้าตัวนี้ก็โดนโจมตีนะฮะ ตัวนี้ไม่ชื่ออะไรวะ คิวตัวนี้ชื่อคิว ตัวนี้ชื่อคิว จากนั้นนะฮะคิวนะก็โดนโจมตีนะฮะจากนั้นไอ้ตัวนี้มันก็ไล่ฆ่าพวกนี้จนทั่วเลยนะฮะ แล้วจากนั้นไอ้ตัวหัวหน้าเนี่ยหัวหน้าก็คือชุดดำนะ จากนั้นนะฮะมันก็ได้ใช้ท่านี้นะฮะในการโจมตีเข้าไปนะฮะจากนั้นมันก็โดนเคียวฟันเลยนะ จากนั้นนะฮะเจ้าตัวนี้ก็ได้เข้าไปใส่เหนียวแต่ว่ามันนะโดนต่อยเต็มๆเลยนะฮะ จากนั้น คือมันก็ใช้ท่าคืนนะฮะก็คือคล้ายๆมูราสกิอะ แต่ว่า ผมไม่ได้ก๊อป อันนี้คิดเอง แต่เพิ่งไปดูอะ ส่วนอันนี้ก็คือ เจ้าตัวนี้นะฮะมันกลายเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ฆ่าเจ้าตัวคิวนะ คิวเกือบตายนะแต่ไอตัวนี้มันชุบชีวิตได้ก่อน คิวก็เลยลุกขึ้นมานะฮะ แล้วจากนั้นมันก็ได้ใช้ท่านี้ร่วมกับน้องของเขา นะฮะก็คือน้องของเขาก็คือคนที่เป็นหัวหน้านะจากนั้นก็ต่อยไปเรื่อยๆแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะฮะมันก็ทำการฟันคิวนะฮะ จากนั้นนะฮะมันก็ยิงไอตัวนี้นะฮะ จากนั้นก็ปัดไปที่เชม เชมก็เข้ามาใส่เหนียวเลยนะฮะ จนเข่าของมันหักจากนั้นนะฮะ จากนั้นนะเชมนี่ก็คือยังไม่เอาจริงนะฮะงั้นมันก็โดนจากนั้นเชมก็โดนบี้ไปเลยนะ จากนั้นนะฮะ เจ้าตัว ตัวอะไรวะ ตัวแม็กซ์ก็ได้ใช้ท่าดากอนใส่เขานะฮะ จากนั้นมันตัวแม็กซ์ก็โดนเข้าไปเต็มๆเลยนะ แต่ว่ายังดีที่ ยังดีที่เจ้าอินชินมาช่วยเอาไว้แต่ว่าอินชินก็โดนเหมือนกันเกียวก็ฟันเข้าไปได้นิดหน่อยแต่ว่าโดนโดนไปแล้วจนถึงซีวีซีวีก็ยังชนะไม่ได้ จากนั้นนะซีวีก็ได้ถูกสายฟ้า ก็คือตัวนี้มันเป็นตัวที่ให้พลังคนได้นะจากนั้นมันก็โดนซีวีก็โดนสายฟ้าของไอ้ตัวนั้นนะจากนั้นก็กลายร่าง จากนั้นนะฮะ เจ้าพวกนี้มันก็โดนสายฟ้าเหมือนกัน ตึง แม็กซ์ อินชิน เชน เกียว โชนสติ๊ก อันแล